สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่ที่ UDARA CAFE นะคะ อยู่สามพร้าวนะคะ เป็นคาเฟ่ในป่า เป็นคาเฟ่ลับๆในจังหวัดอุดรธานีเลยนะคะ บรรยากาศข้างนอกก็จะดู สวยงามร่มรื่นนะคะ มีต้นไม้ เยอะแยะเลยค่ะ วันนี้เป็นวันปกติค่ะ ลูกค้าก็เลยยังไม่หนาแน่นมาก ปกติวันเสาร์อาทิตย์ลูกค้าก็จะเยอะๆหน่อยค่ะ ที่คาเฟ่ UDARA นะคะ ภายในก็จะดูเรียบหรู ดูแพง ดูสงบค่ะ แล้วก็สามารถมานั่งชิลอ่านหนังสือดื่มกาแฟกันได้นะคะ บรรยากาศข้างในก็จะดูสงบมากเลยนะคะทุกคนสำหรับใครที่ไม่ชอบความวุ่นวายหรือไม่ชอบ ให้เสียงรบกวนหรืออะไรต่างๆ เกี่ยวกับการทำงานการอ่านหนังสือของทุกคนก็สามารถมาได้นะคะ ส่วนเมนูอาหารเครื่องดื่มในคาเฟ่นะคะ ก็จะมีหลากหลายอย่างเลยค่ะ มีทั้งอาหารคาวอาหารหวาน ราคาเบาสบายกระเป๋า สามารถสั่งทานได้ค่ะ ส่วนพี่ๆพนักงานในร้านนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ สอบถามแล้วก็ถามว่าเราชอบอะไรกินอะไรเป็นพิเศษไหมดูแล take care ได้ดีเลยค่ะ อาหารของเราก็มาถึงแล้วนะคะทุกคน เราสั่งเป็นบราวนี่ sugar แล้วก็นมสดสตรอเบอรี่โยเกิร์ตแล้วก็น้ำใบเตยค่ะ หูยน่ากินสุดๆเลยค่ะ อร่อยไม่อร่อยเดี๋ยวฟังเพื่อนเรารีวิวเลยนะคะ
อร่อยมากเลยครับ
Wow.
เดี๋ยวกินเสร็จอย่าลืมสแกนบาร์โค้ดลุ้นรับของรางวัลจากทางร้านด้วยนะคะ หลังจากที่เราทานอาหารเสร็จนะคะ เราก็จะออกมาเดินชมวิวข้างนอกค่ะ บรรยากาศข้างนอกนะคะ คือสุดลูกหูลูกตามากค่ะ สวยมาก เหมาะกับใครหลายๆคนเลยนะคะ ที่ชอบแบบนั่งชิลเลยนะคะ ส่วนข้างในจะเป็นพิพิธภัณฑ์บ้านในป่าใหญ่นะคะ ส่วนข้างบนนะคะจะเป็นห้องโถงใหญ่สำหรับใครที่มาประชุมงานก็มาได้นะคะ ส่วนข้างนอกนะคะก็จะเป็นลานกว้างๆนะคะโอ้โหสวยมากเลยค่ะ บรรยากาศดีสุดๆเลยช่วงประมาณ 5-6 โมงเย็นนะคะ ใครผ่านไปผ่านมาอย่าลืมแวะมาที่UDARA CAFE สามพร้าวกันนะคะ อย่าลืมชวนเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ กันมาเยอะๆนะคะ อาหารอร่อย แล้วก็บรรยากาศดีสุดๆไปเลยค่ะ